นิยายเสียงเรื่องหนี้หัวใจ ตอนอวสาน สิงหาตั้งใจที่จะพักอาศัยอยู่ที่บ้านของปาริดา ตั้งใจจริงๆและตัดสินใจแล้วว่า จะต้องคุยกับปาริดาให้รู้เรื่อง เขาไม่สามารถรออะไรได้อีกแล้ว เขาพร้อมทุกอย่าง ช่วงเวลาที่เหลือของชีวิตหลังจากนี้ อยากอยู่แบบมีความสุขกับคนที่รัก เขาอยากสร้างครอบครัว หลายวันที่ผ่านมาความคิดอยากแต่งงานวนเวียนในหัวเขาหลายครั้ง และคนที่เขาจะแต่งงานด้วยก็คือปาริดาเท่านั้น คิดเข้าข้างตัวเองว่า ปาริดาไม่ได้รังเกียจเขามากมายอะไร เขารู้หญิงสาวคิดมาตลอดว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างเขากับเธอ มีเรื่องหนี้สินมาเกี่ยวข้อง แต่สำหรับเขารู้ตัวเองดีว่าต้องการปาริดาตั้งแต่แรกเห็น เพิ่งมาแน่ใจว่ารักมาก และขาดไม่ได้เมื่อเร็วๆนี้นี่เอง ไม่ได้คิดเผื่อเลยว่าหญิงสาวจะปฏิเสธ เพราะเขาไม่ยอมให้ปฏิเสธเขาแน่นอน แทบทุกครั้งที่แอบติดตามห่างๆ เวลามีงานเลี้ยง ไม่ชอบใจเลยสักครั้ง ที่มีพวกผู้ชายเข้ามาทำเจ้าชู้ใส่ผู้หญิงของเขา ความจริง ปาริดาก็คือภรรยาของเขา ทำไมคำว่ารักกับคำว่าภรรยา เขาพูดออกมายากเหลือเกิน เหมือนมีเส้นบางๆมากั้นไว้ ปาริดากลับบ้าน จะเดินไปขึ้นรถแบบดีๆหรือจะให้อุ้ม เฮ้ย คุณสิงหาอะไรกันเนี่ย จะบ้าเหรอ คุณจะทำอะไร อย่ามายุ่งกับฉันนะ ไม่กลับใช่ไหม ฉันมาทำงานนะคะ ไม่เกี่ยวกับคุณเลย นี่เธอชอบให้ไอ้พวกหัวงอกหัวดำนั่นคอยพูดจาแทะโลม แต่เนื้อต้องตัวตลอดเวลาเหรอ นี่ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอชอบแบบนี้ ที่กับฉันทำไมห่วงตัวนัก ปาริดาหลบมาเข้าห้องน้ำ นี่ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ลานจอดรถ ด้านในโรงแรม ลูกค้ากำลังเมาและสนุกสนานกันเต็มที่ และที่สำคัญ เธอเกือบถูกลวนลาม ดีที่หูตาไว กำลังคิดว่าจะหนีกลับก่อนดีไหม แล้วฝากเพื่อนดูต่อ ความจริงเธอไม่ชอบมารับลูกค้าแบบนี้เลย ลูกค้าต่างชาติไม่ค่อยให้เกียรติ เธอไม่คิดว่าที่ตรงที่ออกมาตั้งสติและระงับอารมณ์โกรธที่ลานจอดรถ ข้างๆที่เธอยืนจะเป็นรถของสิงหา แปลกใจว่าเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ หรือเขามาแอบซุ่มอยู่นานแล้ว แต่เพราะเครื่องดื่มที่กินไปหลายแก้ว ยอมรับว่าเมาไม่ใช่มึน คิดว่าตัวเองเมามากด้วย มากจนคิดว่าอยากจะกลับบ้านนอน สิงหาคว้าข้อมือของปาริดาพาเขาไปนั่งในรถ และขับออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่คว้ามือธรรมดาหรอก แทบอุ้มขึ้นรถเลยก็ว่าได้ วันนี้เขารู้ว่าบริษัทมีงานเลี้ยงต้อนรับลูกค้า ทำไมเขาจะไม่รู้ว่าปาริดาทำอะไรที่ไหน วันนี้ถึงได้ตัดสินใจมาดูลาดเลา ไม่ไว้ใจพวกลูกค้าต่างชาติกลุ่มนี้ และก็จริงอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด นี่ถ้าปาริดาไม่ออกมาข้างนอก เขานี่แหละจะเป็นคนเข้าไปเอาตัวออกมาเอง ทนดูแทบไม่ได้ เวลาที่เห็นพวกผู้ชายเข้ามาก่อแกะ พูดจาแทะโลม ใช้สายตาเจ้าชู้มองภรรยาเขา คุณสิงหา นี่ฉันต้องบอกเพื่อนๆกับเจ้านายก่อนนะคะ อยู่ๆนี้ออกมาแบบนี้มันน่าเกลียด ก็ช่างปะไร ฉันไม่สนใจหรอกนะว่าใครจะคิดยังไง จำไว้นะว่า ฉันจะไม่ยอมให้ไอ้ผู้ชายหน้าไหนมาทำแบบนี้กับเธออีกเด็ดขาด สิงหาพูดและบ่นอะไรอีกหลายอย่าง แต่คนข้างๆไม่ได้ฟังหรอก ปาริดาหลับคอพับคออ่อนกระทั่งถึงบ้าน กว่าจะพาคนเมาเข้าบ้านส่งเข้าห้องน้ำได้ก็ทุลักทุเลพอสมควร อาบน้ำซะ สระผมด้วยจะได้ดีขึ้น ขอนอนก่อนเลยได้ไหมคะ หนักหัวจังเลย ตกลงให้ฉันอาบให้ใช่ไหม ปาริดายังพอมีสติ กว่าจะจัดการกับตัวเองให้เรียบร้อย ก็ทำเอาคนเฝ้าประตู เกือบที่จะตัดสินใจเข้าไปอาบน้ำให้ซะเอง หลายรอบ เป็นยังไง ไหวไหม นี่กินเข้าไปกี่แก้วเนี่ย ถึงได้เมาได้ขนาดนี้ ปาริดา สิงหาพยุงปาริดาที่ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว แต่หัวยังเปียกออกมาจากห้องน้ำ พาไปนอนที่เตียง ดีที่ยังมีสติอาบน้ำเองได้ ไม่ไหวค่ะ ปวดหัวมาก ยกหัวแทบไม่ขึ้นเลย มันหมุนไปหมด หญิงสาวพูดไปน้ำตาไหลไปเพราะแสบจมูก ปวดร้าวไปทั้งหัว เธออาเจียนร้อนข้างใน นี่ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะกลายเป็นคนขี้เมาได้ขนาดนี้ ถ้าฉันไม่ตามไปแล้วจะรอดไหม อย่าบ่นได้ไหมคะ ปวดหัว ปาริดาควานหาผ้าห่มมาคลุมหัวไว้ แถมเอามือสองข้างอุดหูตัวเองไว้แน่น ไม่ต้องอุดหูเลย รอเดี๋ยวจะเอาน้ำอุ่นมาให้ หญิงสาวหมดแรงอยากหลับ ตอนนี้ไม่คิดอะไรแล้ว อยากนอนมากกว่าอะไรทั้งนั้น ลืมแม้กระทั่งว่าตัวเองอยู่ลำพังกับสิงหาสองคน ลิดา ลุกมากินน้ำอุ่นก่อนจะได้ดีขึ้น เดี๋ยวค่อยนอน ต้องเช็ดผมด้วยนะ หมอนเปียกหมดแล้ว สิงหานั่งมองคนที่นอนอยู่บนเตียง ปาริดานอนดิ้นกระวนกระวายบ่นปวดหัว จึงเขาต้องหายาให้กิน ไม่นานก็นิ่งไป เขาได้แต่เฝ้ามองคนที่กำลังหลับ แก้มขาวใสแดงอมชมพู ชวนมอง ปกติก็น่ามองอยู่แล้ว ยิ่งดื่มมาทั้งตัวแทบจะเป็นสีชมพู ผิวขาวอมชมพูโผล่พ้นเสื้อกล้าม ขาเรียวยาวนั่นอีก เขาเองที่ตั้งใจหยิบชุดนอนให้ คนใส่แทบไม่มีสติ อกอวบเคลื่อนไหวตามแรงหายใจ เสื้อกล้ามผิดรูปผิดร่างไปหมด เพราะเจ้าของร่างดิ้นไปมา บางครั้ง ลิดา เสียงเขาขาดหายไป ปาลิดาขยับท่านอนใหม่ ร่างสวยอยู่ใกล้เขา สงสาร ปากอิ่มชมพูเป็นของเขา ทุกส่วนเป็นของเขา พอใจที่ปาลิดาไม่ต่อต้าน แม้จะขัดขืนนิดหน่อย สุดท้ายก็โอนอ่อนตาม กลายเป็นว่ายอมตามใจ ปลดปล่อยไปตามอารมณ์และความต้องการ คงคิดว่าฝันไป เขาเองยังคิดว่าฝันไปเลย ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสวยงามตามธรรมชาติของมัน ลิดา ทำใจให้สบายนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย เราเคยผ่านมาแล้ว แทนคำตอบหญิงสาวเบียดอกอวบแนบชิดกับแผ่งอกกว้าง รู้สึกปลอดภัย และอีกความรู้สึกที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คือความสุขที่ไม่เหมือนความสุขทั่วไป เธอแทบจะหายเมาจากเครื่องดื่มที่ดื่มมา แต่กลับมีความรู้สึกว่าเมาอย่างอื่นแทน เพิ่งรู้ว่าเธอเองโหยหาความรู้สึกนี้ไม่ต่างจากเขา ลิดา ขอบใจมาก ขอบใจมากที่สุดเลย ฉันรักเธอ รักมานานแล้วนะ รักมากด้วย สิงหาพูดเบาๆที่ข้างหูของปาลิดา แสงสว่างเพียงน้อยนิดจากโคมไฟหัวเตียง ส่องให้เห็นแววตาของหญิงสาววาววับ ครั้งแรกที่เขาเห็นปาริดายิ้ม ยิ้มแบบคนที่มีความสุขจริงๆ หัวใจเขาอิ่มเอมกับรอยยิ้มนั้น ชายหนุ่มกอดจูบ บรรจงหอมหญิงสาวอย่างแสนรัก แทบจะกลืนกินทุกตารางนิ้วของร่างเปลือยเมื่อรอดพ้นจากจมูกและลิ้นร้อนของเขา หัวใจเต้นรัวแรง นานแล้วที่เขาไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้ ปาลิดา ปล่อยตัวปล่อยใจไปตามธรรมชาติ และความปรารถนาของตัวเอง คำพูดปลอบโยนและการปลอบประโลมทางกายสัมผัส เชิญเชิญแบบไม่น่าเกลียด เขาทำให้เธอแสดงความต้องการบางอย่างออกมา มันคือความสุข ทั้งคู่หลับสนิทในอ้อมกอดของกันและกัน ลิดา ไหวไหม ขอโทษนะที่ทำให้เจ็บตัว สิงหาตื่นก่อน เขานอนกอดหญิงสาวไว้ไม่ยอมปล่อย เห็นแล้วว่าอีกฝ่ายเขินอาย พอแล้วค่ะ ลิดาอยากอาบน้ำ สามโมงเช้ายังไม่อยากลุกเลย นอนต่อได้ไหม ไม่เอาค่ะ ตื่นก่อนเถอะ ไม่หิวข้าวหรอคะ ไม่เอา ไม่หิวข้าว แต่หิวอย่างอื่น ปาลิดารีบลุกแทบไม่ทัน ก่อนที่สิงหาจะคว้าตัวไว้ เธอคว้าผ้าเช็ดตัวได้รีบเข้าห้องน้ำทันที รู้ว่าด้านหลังสายตาของสิงหาจ้องมองตามมาไม่วางตา ปาลิดาปล่อยให้สิงหาทำธุระส่วนตัวในห้อง อาการเมาของเธอไม่มีเหลือแล้ว หญิงสาวตั้งใจทำอาหารเช้า รู้สึกปลอดโปร่ง มีความสุขเหมือนได้ปลดปล่อยอะไรบางอย่างออกมา อุ๊ย คุณเบาๆค่ะ เดี๋ยวมีดบาดมือ ขณะที่กำลังหั่นผักเพลินๆ สิงหามาเงียบๆ โอบรอบเอวเธอมาจากด้านหลังไว้แน่น คางเข้าเกยที่บ่าไหล่ของเธอ ขโมยจูบหอมแก้มนวลอยู่อย่างนั้น จะสิงร่างกันเลยเหรอคะ สิงหาหัวเราะกับคำพูดของปาริดา เขายอมรับว่ามีความสุขมาก อยากจะพาร่างสวยกลับเข้าไปในห้องนอนซะเดี๋ยวนี้เลย สิงได้จริงๆก็ดีนะ ลิดาจะได้ไม่หนีฉันไปไหน ลิดาไม่หนีหรอกค่ะ ไม่ไปไหนด้วย จะอยู่กับคุณจนคุณเบื่อเลย ไม่มีทางที่ฉันจะเบื่อ พรุ่งนี้เราไปจดทะเบียนสมรสกันนะครับ แล้วก็เลยไปวัด หาฤกษ์แต่งงาน ทำไมรีบจังคะ เราเพิ่ง ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เพราะความจริง เราเป็นสามีภรรยากันมานานแล้วนะ แต่ลิดานั่นแหละ ไม่ยอมรับเอง ค่อยแต่จะหนี ก็ลิดาไม่คิดว่าคุณสิงห์จะจริงจังนี่คะ เริ่มต้นของเราไม่ดีเลย รู้ไหมว่าฉันเกือบท้อใจแล้ว ยิ่งเห็นลิดาเฉยชา ฉันยิ่งห่อเหี่ยวใจ พยายามหลายรอบว่าจะไม่มาตอแย หรือยุ่งเกี่ยวด้วย แต่สุดท้ายก็ทำใจไม่ได้ ไม่สามารถลืมลิดาได้เลย คิดถึงขนาดว่าถ้าครั้งนี้ลิดาไม่ยอมเปิดใจ ฉันจะลักพาตัวไปอยู่ด้วยซะเลย ไปให้ไกลๆไม่ให้ใครตามเจอเลยล่ะ นิสัยไม่ดีนะคะ แม่รู้ล่ะ ฉันวางแผนไว้หมดแล้ว ถ้าลิดางอแงไม่ยอมเปิดใจ คราวนี้ฉันจะไม่ใจเย็นแล้วนะ เบื่อชีวิตโสดแล้ว อยากแต่งงานอยากมีลูก อยากนั่นอยากนี่ ถามลิดาก่อนไหมคะ ว่าอยากด้วยไหม ไม่ต้องถามอะไรแล้ว เมื่อคืนลิดาให้คำตอบฉันหมดทุกอย่างแล้ว จัดการเรื่องจดทะเบียน หาฤกษ์เสร็จ เราไปญี่ปุ่นกันนะ ไปบอกทุกคนว่าเราจะแต่งงานกัน แต่ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว เข้าไปคุยกันในห้องต่อเถอะ ไปนอนคุยกันดีกว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าคืนนี้จะหนาวแล้ว จะบ้าเหรอคุณ นี่ยังไม่ค่ำเลยนะคะ ทำไม นี่อย่าบอกนะว่าลิดาคิดไปถึงไหนตอนไหนแล้ว ฉันแค่อยากนอนคุยเฉยๆเองนะ สิงหาอมยิ้ม ย่อตัวลงอุ้มร่างสวยตรงเข้าไปที่ห้องนอน ที่เพิ่งออกมาไม่นานอีกครั้ง ความปรารถนาและความต้องการตามธรรมชาติของทั้งคู่ ดำเนินไปด้วยความรัก ทุกอย่างสวยงาม และเต็มไปด้วยความสุข หนึ่งสัปดาห์หลังจากนั้น ปาริดาลาออกจากงาน ทั้งคู่ไปจดทะเบียนสมรส สิงหาซื้อเรือนหอหลังใหม่ ทั้งสองคนเดินทางไปญี่ปุ่นเพื่อสู่ขอปาริดา หนึ่งเดือนถัดมา ทั้งคู่จัดงานแต่งงานแบบเรียบง่าย ตามความต้องการของปาริดา ไม่ต้องพูดถึงเรื่องสินสอด สิงหายกทุกสิ่งทุกอย่างให้ภรรยาเป็นผู้ดูแล เขามีหน้าที่หาเงินอย่างเดียว ส่วนเรื่องเงินให้ภรรยาจัดการ ปาริดาทำหน้าที่ภรรยาได้ดี ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ที่เรือนหอหลังใหญ่ สิงหาพาภรรยาเที่ยวรอบโลก หนึ่งปีถัดมา ปาริดาตั้งท้องลูกแฝดชายหญิง สิงหาดีใจมาก เขาทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัวได้สมบูรณ์แบบ ไม่เจ้าชู้ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่ไหนอีกเลย คุณยายปริยาพรเดินทางกลับมาอยู่เมืองไทยถาวร เพื่อช่วยลูกสาวคนเล็กดูแลหลานแฝด นั่นยิ่งทำให้ปาริดารู้สึกอบอุ่น เพราะมีแม่มาอยู่ด้วย รู้ไหมว่าพี่มีความสุขมาก ที่ได้ทำให้ลิดามีความสุขความสบาย ลิดาพบเจอเรื่องราวที่เลวร้ายมามากพอแล้ว พี่สัญญานะครับว่าจะไม่ทำให้เสียใจ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ทราบแล้วค่ะ ลิดาเองก็ขอบคุณพี่สิงห์มากๆนะคะ ที่รักแล้วก็สงสารลิดา ชีวิตพี่มีทุกอย่างแล้ว ภรรยาที่แสนสวยและดี พร้อมด้วยลูกๆที่น่ารัก พี่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว ไม่สิ ตอนนี้พี่ต้องการลิดามาก พี่อยากมีลูกอีกสักสองคน ลิดาไหวไหมครับ สิงหารั้งร่างสวยเข้าไปกอดไว้แน่น อุ๊ย จะไม่เว้นเลยเหรอคะ ไม่เบื่อหรือเหนื่อยบ้างเลยหรือไง ไม่เบื่อ ไม่เหนื่อย พี่มีเงินทองมากมาย พอที่จะจ้างคนมาช่วยเลี้ยงลูกได้อีกหลายคน และอีกอย่าง ภรรยาพี่สวยออกขนาดนี้ อดใจไม่ไหวหรอก มาเถอะ มาทำงานของเรา มันเป็นเรื่องธรรมชาติ ทำแล้วเรามีความสุขก็ต้องทำนะ เข้าใจไหม เรามาช่วยกันสร้างครอบครัวให้ใหญ่ขึ้นดีกว่า ปาลิดาไม่ได้พูดหรอก ปากของเธอถูกปิดลงด้วยปากหนาอุ่นของสามี เขาไม่เคยเบื่อเธอเลย และเธอเองก็ไม่เคยเบื่อเขาเช่นกัน ขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เธอได้มาเจอกับสามี อาจเป็นเพราะบุญกุศลที่เธอเคยดูแลพ่อแม่ ดูแลครอบครัว เธอเองไม่ใช่คนเหลวไหลอะไร ประพฤติตัวดีมาโดยตลอด ก็เป็นได้ ชีวิตที่เหมือนจะเจอแต่เรื่องร้ายๆ แต่สุดท้าย มันก็ไม่ได้ร้ายไปหมดซะทุกเรื่อง บางครั้งเธอก็คิด หรืออาจเป็นเพราะบุญเก่าของเธอที่ทำไว้ตั้งแต่ชาติที่แล้ว ส่งผลให้เธอได้สุขสบายในชาตินี้ แน่นอน ในอนาคตต่อไป เธอจะหมั่นสอนลูกสอนหลานให้รู้จักกตัญญู เลี้ยงดูตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ตามสมควรที่พวกเขาจะทำได้ นิยายเรื่องหนี้หัวใจได้จบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว พรรณพสาขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ให้กำลังใจและติดตามมาโดยตลอด ช่วงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มา พรรณพสามีภารกิจค่ะ ดูแลคนป่วย ทำให้การลงนิยายขาดหายไปบ้าง ต้องขออภัยท่านผู้ติดตามทุกท่านมากๆเลยนะคะ ถึงเวลานี้ก็ยังคงมีภารกิจต่อเนื่องตลอดไป อาจจะทำให้การทำคลิปนิยายช้าไปบ้าง ต้องขออภัยจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้พรรณพสาขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ